สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางภารดีอารีสนั่น
พร้อมเสียสละ
ผู้อำนวยการกศน.
จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
อำเภอดอนจาน สังกัดสำนักงานกศน.
พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแท
จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้รับการคัดเลือกกิจกรรมขยายผล
น ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
โครงการจิตอาสา ของสำนักงานกศน. จังหวัดกาฬสินธุ์ กิจกรรมที่
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิต
4 ผู้ปฏิบัติงานที่ทำคุณประโยชน์ด้านจิตอาสา
อาส
ประเภทบุคคลทั่วไป โดยดิฉันได้ส่งเสริมสนับสนุนการขับเคลื่อนงานด้านจิตอาสา การถ่ายทอดองค์ความรู้ หรือมีส่วนร่วมในชุมชน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ซึ่งเป็นผลการปฏิบัติงานย้อนหลัง 2 ปี โดยมีผลการปฏิบัติงานที่ทำคุณประโยชน์ ดังนี้ เมื่อปีพ.ศ. 2563 ดิฉันดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา กศน.อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร ซึ่งช่วงนั้นเป็นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างหนัก ทางกศน.อำเภอกุสุมาลย์ได้ร่วมกับสภากาชาดไทยจังหวัดสกลนคร ได้อนุเคราะห์ผ้าเพื่อทำหน้ากากอนามัย และวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ในการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ โดยได้ฝึกอบรมให้ความรู้ประชาชนในรูปแบบกลุ่มสนใจ การทำหน้ากากอนามัยแบบผ้า และเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ หลังจากการฝึกอบรมเสร็จแล้ว ได้หน้ากากอนามัยแบบผ้าจำนวนประมาณ 4,000 ชิ้น เจลแอลกอฮอล์ล้างมือประมาณ 1,000 ขวด ซึ่งนำไปมอบและแจกจ่ายให้กับประชาชน หน่วยงานราชการ ภาคีเครือข่าย อาทิ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร กรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลกุสุมาลย์ ที่ว่าการอำเภอ วัด นักศึกษา ประชาชน ที่มาร่วมกิจกรรมโครงการของกศน. เมื่อปีพ.ศ. 2564 ดิฉันได้ผ่านการอบรมหลักสูตรจิตอาสาของสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ หลักสูตรปกติ ระดับพื้นฐานจำนวน 12 ชั่วโมง และได้นำความรู้มาขยายผลให้กับคุณครู นักศึกษา ประชาชน พร้อมทั้งน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในรูปแบบของโครงการ อาทิ โครงการปลูกผักปลอดสารพิษ โครงการปลูกพืชสมุนไพร และแปรรูปสมุนไพร เพื่อแบ่งปันช่วยเหลือผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 เช่น โรงพยาบาลสนามอำเภอดอนจาน ศูนย์กักตัว ศูนย์พักคอย ในเขตพื้นที่อำเภอดอนจาน และจัดโครงการอบรมจิตอาสา พัฒนาสังคมและชุมชนให้กับนักศึกษา และขยายผลโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ และได้ส่งกิจกรรมเข้าประกวดระดับจังหวัด จนได้รับรางวัลดังนี้ กิจกรรมที่ 1 การขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประถมศึกษา กิจกรรมที่ 2 ผู้นำชุมชนจิตอาสาดีเด่น ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 โดยนายสมรทฤษฎี กำนันตำบลนาจำปา อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ และกิจกรรมที่ 3 ชุมชนจิตอาสาดีเด่น ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ชุมชนบ้านหนองโพน หมู่ที่ 3 ตำบลนาจำปา อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ ดิฉันได้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เราทำความดีด้วยหัวใจกับทางอำเภอมาตลอดและอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ รู้รักสามัคคี และทำคุณประโยชน์ต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง สุดท้าย ดิฉันขอขอบพระคุณผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่คอยให้คำแนะนำข้อเสนอแนะต่างๆ ในการจัดทำผลงานครั้งนี้ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอขอบพระคุณค่ะ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ